พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว และป้องกันการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนมาตรการเก้าด้าน เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นอบรมเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมาย และกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือ เอ็น อาร์ เอ็ม เพื่อสกัดกั้นบุคคลกลุ่มเสี่ยง ป้องกันการละเมิดสิทธิแรงงาน และคุ้มครองผู้เสียหายตามหลักสากล ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือ Trafficking in Person หรือ ทิป Report ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดทำโดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ระบุว่าประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในระดับ Tier สอง ต่อเนื่องเป็นปีที่สาม โดยการจัดระดับนี้สะท้อนถึงความพยายามในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ แต่ยังมีบางด้านที่ต้องปรับปรุงเพื่อเข้าสู่ระดับ Tier หนึ่ง หรือระดับสูงสุด สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบการจับกุมคดีค้ามนุษย์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด คดี รวม สามร้อยหกสิบ คดี ขณะที่คดีล่วงละเมิดทางเพศทางอินเทอร์เน็ตลดลง หนึ่งร้อย คดี นอกจากนี้ยังมีการตรวจแรงงานประมงเกือบ สามหมื่นห้าพัน ราย พลตำรวจโทประจวบย้ำด้วยค่ะว่าให้ตำรวจร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ หวังสร้างความเชื่อมั่นระดับนานาชาติ พร้อมพัฒนาประเทศไทยสู่ Tier หนึ่งในอนาคต และสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคม รวมถึงยกระดับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้เท่าเทียมกับมาตรฐานสากล